ออกธรรมดาโรคประจำ ฝากเตือนพี่น้องนำ ถ้างัวออกผิดท่า เจ็บท้องโดนผิดปกติ ฟ้าวตามผู้อยู่ใกล้ ผู้หมอเพิ่นให้มาออกให้ ตัวนี้เกือบบ่รอดเด้อนี่
โอ้ย เพราะว่ามันสิออกอันนั้นเด้อ ก็เสืออยู่ งัวมันสิออกยากแท้วะ
ออกก็เอาทั้งหลังออก
เอาทั้งหลังออก
ปากกามแม่ก็บ่อยากเปิด อย่าสิไปเกรงใจเพิ่น กลางค่ำกลางคืนเอิ้นโลด เพิ่นมีหน้าที่มาซอยเฮา เพิ่นก็ต้องมา
เป็นหมอจำอันนี้เพิ่นก็สิซอย
ผู้ใดบ่มาแสดงว่าเพิ่นขี้คร้านนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องสุทธิวัฒน์ทุกท่านนะครับผม ฝากแจ้งเตือนครับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ หรือมือเก่านะครับผม ที่เลี้ยงงัว เวลางัวท้องอยู่นำกันล่ะครับ และอยู่นำกันหลายๆ โตครับ ต้องแยกคอกนะครับผม นี่อยู่คอกแม่แล้วก็มีเหตุคือกันครับ งัวส้นกันแท้ง แท้งก็มี คลอดลูกใหม่ก็มีครับผม เพิ่นเลี้ยงหลายโต ต้องเฮ็ดคอกหลายๆ คอกนะครับผม งัวท้องแก่ก็จะได้แยกคอกกัน ก็เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับพี่น้อง ว่างัวท้องต้องเฮ็ดจั่งใด ควรเฮ็ดจั่งใด ออกใกล้ๆ กันเลย สองโคม กับตัวคลอดใหม่มื้อคืนนี่บ่แม่ตัวนั้น
นั่นตัวคลอดใหม่นั่นแม่ว่ามันขาโค้งๆ นี่
ยังบ่แข็งแรง
ขาซ้ายแม่นบ่
ครับ ยังบ่แข็งแรง
มันเป็นโครงสร้างใหญ่เนาะ มันเลยเป็นเป็นจั่งใดท่องเที่ยวท่องเที่ยว
ครับผม ต้องคอยเสริมไปก่อน โอ้
ไอ้นี่มันกินนมอยู่
กำลัง
มันก็เป็นแนวนี่คุณหมอนั่น เบิ่งคอมันนั่น เป็นคือจั่งเหมือน ก็ว่ามันถือกัน พอแดงมา แบบเฮาบ่ได้ยืนคอกเนาะ เฮาไปเลี้ยงตามทุ่งมา มาปล่อยเข้าคอกเดียวกันเบิด ท้องบ่ท้องบ่ได้ดูแลนะ แบบว่ามันถือกัน บัดนี้พอตกกลางคืน งัวมันผัดลักไอ้เป็นสัตว์น่ะนะคุณหมอ
เป็นสัตว์
เออ ครับ ลักเป็นสัตว์ เฮาบ่รู้เด้ มันงัวหลายโต
ครับผม
บัดนี้งัวเถิกนั่นก็ตามงัวน้อยอีกตัวหนึ่งขาดุด
ขาหลุดเลย
สะโพก เออ ดุดเลย
โอ้ย
เฮาบ่สามารถเข้าเผือกได้ เพราะว่ามันหลุดตรงเหง้าสะโพกนี่
ครับผม
มันก็เป็นขาดุบอ่างม่างอยู่ตรงนี้ก็ได้ขายทิ้งนะ
ครับ
ขายแบบเขาก็ว่าเฮา
ขาย เฮามี ขายถืก ตำหนิ ขายถืกไปเลยว่าไง
มีตำหนิบัดนี้
ครับ
ก็มีแม่หนึ่งท้องแก่ ท้องประมาณใน 7 เดือน
ครับ
ลูกทะลักในแน่แน่น่ะ เฮาย้อนเวลาว่ามันดูลูกนี่ มันเวลาในคืนนั้นเลยนะ ครับ หมายถึงว่าการเกิดเหตุของมัน
แสดงว่ามันส้นกันแฮง
เออ แบบมันเอาจนมาลุกขึ้นมาตอนเช้าพี้แล้ว มาเบิ่งมันเบิ่งปังเบิ่งปังอยู่ แบบว่าบ่ได้ผูกจักโตงัวในคอกนี่ โอ้ มันนี่งัวท้องอยู่ในหั้นสามโต
ครับ
หลุดตัวหนึ่งตัวแม่สำได้คุณหมอ
โอ้ โอ้ แต่เสียดายเนาะ
จนจักแล้ว เพราะว่ามัน 7 เดือน 8 เดือนเนาะ มันก็ออกขนแดงเบิด มันนี่ก็เป็นเพศเมียอย่างดีเสียดายอยู่
ครับโอ้ แต่เสียดาย
แต่ว่าสามแม่ พลาดแม่หนึ่งก็ถือว่าเป็นบทเรียน
ประสบการณ์ บทเรียน
บทเรียน วันนี้ฟ้าวมันออกมาไว้นอกพี่
ฟ้าวเฮ็ดคอกใหม่
สองแม่ที่เหลือนั่น ก็จังไล่ออกมาทั้งสองตัว ตัวหนึ่งเถิก ตัวหนึ่งแม่นะ
ครับ
เออ ถือว่าเป็นประสบการณ์
ประสบการณ์ เจ้าของ โอ้
บทเรียน
บทเรียน บาดนี้ตัวใด
บทเรียนปีหนึ่ง
บทเรียนปีหนึ่ง บาดนี้ตัวใดที่ท้อง แม่ก็เลยเฮ็ดคอกใหม่
แม่น คันท้องน้อยนั่นโอกาสพลาดก็บ่ปานใดดอก เพราะว่ามันยังอยู่ในโค้งมันอยู่เนาะ
ครับผม
คันท้องใหญ่มันติดผนังเด้บัดนี้
ครับ
บางทีอาจสิเป็นงัวเถิกโคมตัวนั้น ตัวนั้นไปตำก็โอกาสตายนะ เพราะว่ามันติดผนังแล้ว มันใหญ่
ครับ มันใหญ่แล้ว
แม่น เสียดายอยู่ ตัวแม่อย่างดี ตัวบักใหญ่หนึ่งแม่ ล่วงออกมาถิ่มอยู่
โอ้ย แต่เสียดาย
มันจะคลอดแล้วเนาะคุณหมอเนาะ 7-8 เดือน มันเหลืออีกแค่เดือนเดียว คันแม่นมันบ่ออก มันก็ออกพร้อมเด็กน้อยสองตัวนี่แหละ ที่คุณหมอมาฉีดยานี่ พร้อมกันเลย เดือนสิงหานะ
มันเป็นตัวแม่ซ้ำเนาะ
เออ ตัวแม่ โอ้ย ขอบคุณเด้อคุณหมอมาดูแลกันขอบคุณหลายๆ
ครับผม
เด้อ คำปรึกษา
ครับผม ครับผม
ขอบคุณ โอ้ย แม่ก็นึกว่ามันเป็นขี้เหี้ยนเลย
บ่ครับ
นี่ติ เอาเกลือใส่จักเข็มมึงแล้ว
สูตรแม่เพิ่น โอ้
แม่อีขี้กระตอดน่ะนะ แม่บอก ครับ กินนู่น ลูกมันตัวใหญ่แฮงแล้ว
พูดแบ่งปันประสบการณ์นะครับ การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับผม กว่าจะได้ท้อง กว่าจะคลอดออกมา งัวตัวใดที่ใกล้คลอดครับ ก็ต้องแยกคอกเพิ่นไว้ครับ เพื่อความปลอดภัย บางโตก็เป็นสัตว์ บางโตก็ไล่โคมกัน ไล่ส้นกัน ก็สามารถเฮ็ดให้แท้งได้นะครับผม นี่ คอกนี่เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆ นะครับผม ต่อปล่อยรวมเลย ปล่อยเทิงลูกเทิงหลานเทิงแม่เทิงตัวผู้ไล่กัน เลี้ยงแบบธรรมชาติ นี่แม่ลูกคลอดใหม่ ตัวนี้ได้ลูกเถิกครับตัวนี้